ก็มาต่อมาไซส์3ต้น500นะครับตะกี้หลุดไม่เป็นไรไซส์3ต้น500นะครับอ่ะ ต้นที่1นะครับต้นที่1ต้นที่1ต้นที่1ในชุดที่1นะครับไซส์3ต้น500นะครับก็เป็นตัวใยไหมสวยๆเลย3ต้น500ชุดที่1เป็นตัวใยไหมนะครับ สวยๆต้นที่1นะครับ3ต้น500ต้นที่2อันนี้มี2สีนะครับ มีแสงทองนะครับกับตัว ชมพูตัวนี้ชมพูตัวใหม่ชมพูตัวใหม่ นี่ นะครับต้นที่2นะครับ ก็ทรงสวยโขดนี่โอ้เรื่องโขดนี่ไม่ต้องพูดถึงนี่เสียบ3ด้วยตะกี้ก็เสียบ3เรื่องโขดนี่ไม้ไซส์นี้ไปขึ้นกระถาง12นิ้วได้เลยครับต้นที่2นะครับ ต้นที่3โอ้ต้นที่3นี่เป็นระฆังทองนะครับเป็นระฆังทอง เป็นระฆังทองแต่ดอกตะกี้บานแล้วมันบานหลายวันแล้วมันโรยแล้วนี่ต้นที่3นี่โขดสวย ก็เต็มอ่ะเต็มกระถางนะครับแต่ว่ายังไม่ใหญ่แบบยังไม่ได้แบบบึ้บบับบึ้บบับอะไรคือเต็มกระถางเนี่ยทรงมันดี กิ่งก้านมันดีไม้เพิ่งเสียบได้ยังไม่ตีพุ่มเท่าไหร่นะครับแต่ทรงมันดีครับทรงดีก็เอามาขายเลยยังไม่ต้องรออะไรก็คือไปถึงลูกค้าเลี้ยงไม่ถึง2เดือนก็จะใหญ่แล้วเพราะว่าไม้มันเต็มกระถางหมดแล้ว กับชุดที่1ต้นที่3นะครับผ่านไปเรียบร้อยเนี่ยทรงสวย เนี่ยไม้ทรงสวยเห็นไหม ชุดที่2นะครับ มาแล้วอันนี้คือตัวดอกหอมนะครับ มีกิ่ง3กิ่งแต่ติด2ตัวดอกหอมนี่ยังไงก็หอมเนาะ ครับต้นที่1ในชุดที่2นะครับ ก็โขดใช้ได้โขดอ้วนใหญ่รากวุ่นวายไปหน่อยก็ไปตัดแต่งเอา วุ่นวายไปหน่อยก็ไปตัดแต่งเอานะครับต้นที่1ในชุดที่2นะครับ ต้นที่2ในชุดที่2นี่อันนี้เป็น หินอ่อนนะครับด่างหินอ่อนแต่ว่าโอ้โห นี่เป็นไม้เสียบเดียวแต่คิดดูดิสวดทรงองค์เอวมันโอ้โหนี่เห็นยัง นี่ สวยมาก ตั้งกล้องไงเนี่ยสวยมากสวยมากโขด ลาก โอ้โหกิ่งก้านดีทรงพุ่มเนี่ยสวยมากครับต้นที่2นะครับ3ต้น500ต้นที่2ในชุดที่2ต้นที่3เสียบ3นะครับเป็นลูกไม้ดอกสีชมพูบานเย็นนะครับเนี่ย ดันมันขึ้นมา โขดเต็ม ถามว่าเต็มจริงไหมเต็มจริงครับนี่ดู รอบเสียบ3ดอกเพิ่งมา ครับ ใครชอบก็ทักทายมา ครับชุดที่2ต้นที่3ไป ต่อ ชุดที่3ต้นที่1มาตึ๊บ เป็นเหลืองแสงทองนะครับชุดที่3ต้นที่1นะครับ วันนี้ก็คงจะมีคลิปเป็น2คลิปนะครับเพราะว่าตะกี้โทรศัพท์มันตัดไป นี่ครับเป็นแสงทองนะครับชุดที่3ต้นที่1 ต้นที่1นะครับสวยมากสวยเป็นทรงแบบเป็นแท่งขึ้นไป มี5กิ่งเสียบติด4นะครับชุดที่3ต้นที่1นะครับเป็นแสงทองนะครับปึ๊บไป อ่ะชุดที่3ต้นที่2นี่เป็นดอก อะไรนะชมพูผีเสื้อโอ้เสียบ3เสียบ4แต่ว่า กิ่งก้านโขดนี่ใช้ได้เลยเอ๊ะทำไมกล้องมัน เหมือนกับว่าแสงข้างหลังมันจัดกว่านะครับมันก็จะ ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่อ่ะ โขดเต็มโขดเต็มสวยเสียบ4นะครับเป็นดอกชมพูผีเสื้อตัวใหม่นะครับชุดที่3ต้นที่2นะครับเนี่ย ชุดที่3ต้นที่3ก็ ผมต้องดมก่อน ผมชอบดมมากเลยดอกหอมเนี่ยครับ นี่ใหญ่เสียบ3ชุดที่3ต้นที่3นะครับเป็นตัวดอกหอมเหมือนกัน ดูโขดเอาไปใส่กระถาง12นิ้วเลยครับขึ้นกระถาง12นิ้วได้แล้วนะครับครับเต็มหมดแล้วนี่ ชุดที่4ต้นที่1นะครับ ต่อไปชุดที่4มา เรื่องโขดไม่ต้องพูดถึงนะเอียงเอียงใช่ไหมจัดให้มันตรง อันนี้ก็เบี้ยเบียดไปเบียดเบียดจนกระถางเบ้ออกแล้ว เป็นแสงจันทร์นะครับชุดที่4ต้นที่1นะครับ ท่านใดชอบชุดไหนก็ทักทายมาเลยครับครับก็3ต้น500ขอค่าส่ง60นะครับชุดที่4ต้นที่1นะครับ ชุด4ต้นที่1เป็นแสงจันทร์นะครับสวยมากสวยมาก ทรงสวยมากครับ เสียบเยอะเสียบ4ชุดที่4ต้นที่2ก็เป็นเหลืองลูกชมพูลูกไม้ตัวนี้นะครับเป็นชมพูบานเย็น ครับตอนนี้ ดอกตรงนี้ก็มันเสียบพร้อมกันหมดมันก็ติดพร้อมกันนะเนี่ย ชมพูบานเย็นนะครับเสียบ2โขดใหญ่ๆกิ่งก้านดีทรงอลังการเต็มกระถางไปขึ้นกระถาง12นิ้วได้ละนี่ครับชมพูบานเย็นนะครับชุดที่4ต้นที่2ชุดที่4ต้นที่3เป็นพลอยชมพู พลอยชมพู อันนี้โขดก็ ใหญ่แต่ยังไม่ใหญ่บุบบับเท่าไหร่ แต่กิ่งก้านดีทรงดีโขดมาดี ทุกอย่างมาแล้วชุดที่4ต้นที่3นะครับ อันนี้ก็แค่รอ เขาเรียกอะไรรอโขด แต่ทรงพุ่มอะไรเพราะไม้มันเพิ่งเสียบได้ทรงพุ่มอะไรใช้ได้แล้วดอกมาคือพลอยชมพูเนี่ยมันมีน้อยแล้วไงก็เลยแบบเอามาขายออกไปเลยเนี่ยครับพลอยชมพูตัวนี้สวย เป็นไม้อุ้ยไม้ 5-6 ปีแล้วแต่ว่า โหรายละเอียดเนี่ยไม้สมัยก่อนไหม กลวยดอกจะไม่ยาวมาก กลีบดอกก็ไม่หนาพอบานแล้วก็เนี่ยยังไงมันก็ตั้งเห็นไหม ก็ถ้ามีใบรองเนี่ยเขาจะมีใบรองเห็นไหมมีใบรองกลีบดอกซะหน่อย เจ๋งถ้าไม่มีใบรองก็ยังไม่ตกมากก็ยังจะเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่ไม้รุ่นเก่าๆนะซึ่งไม้รุ่นใหม่นี่ใหญ่อย่างเดียว <laughs> แล้วก็ไม่มีใบรองก็จะตก ชุดที่ห้ามาอยู่ตรงนั้นแล้วกันเดี๋ยวเดินเอาต้นไม้มาส่ง <laughs> อ่ะนี่ ก็เป็นม่วง เรียกอะไรอ่ะเป็นม่วงอมๆอ่ะตัวนี้ เป็นเหมือนไม้เพี้ยนอ่ะชุดที่ห้านะครับชุดที่ห้าเดี๋ยวเอามาอีกต้น ที่ห้า ที่ห้า <coughs> อันนี้เสียบสี่นะครับชุดที่ห้าชุดที่ห้าเป็นอมม่วงอมม่วง ก็เป็น นี่ กระดอกก็จะอมๆอย่างนี้ <coughs> โอ้ย ชุดที่ห้าต้นที่หนึ่งนะครับ โขดนี่บลึกบลักบลักบลึกนี่เพิ่งเปิดโขด โอ้ไปขึ้นกระถาง12 นิ้วได้แล้วครับชุดที่ห้าต้นที่หนึ่งนะครับไป <coughs> ชุดที่ห้าต้นที่สองเป็นเหลืองราชันนะครับ เป็นเหลืองราชัน บางต้นเนี่ยมันจะมีสองสีในต้นเดียวด้วยนะครับลูกค้าก็ลองดูเอา ดูในคลิปอาจจะมีรายละเอียดบางทีผมก็มองผ่านไปเพราะว่ามันมีเยอะดูในคลิปอ่ะจะเห็นผมจะให้ดูเนี่ยมันจะดูสีแตกต่างกันเลยครับ ชุดที่ห้านะครับชุดที่ห้าต้นที่สอง เป็นเหลืองราชันเนี่ย อย่างอันเนี้ยฝั่งเนี้ยไม่ใช่ละครับเนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่เหลืองราชันละอันนี้ก็เป็นสีของตอเนี่ยสองต้นสองกิ่งเนี้ยจะไม่ใช่ละนะครับต้นเนี้ยจะมีสองสีละ ชุดที่ห้าต้นที่สามนะครับเป็น โอ้อันนี้ขวดแน่นมากโอ้โห นี่ โอ้โหนี่เปิดเลยเดี๋ยวจะนี่ ขวดใหญ่มากกดเต็มกระถางนี่กระถางนี่บิดไปทางนู้นเลยนี่ แสงจันทร์นะครับ นี่ทะลุตูดเห็นไหมเห็นรากขาวๆไหมทะลุตูดละ เป็นแสงจันทร์นะครับ มีสีทองๆหน่อยนึง ครับชุดที่ห้าต้นที่สามโอเคไป ไหนอ๋อ ชุดที่หก ชุดที่หกต้นที่หนึ่งใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ อันนี้เป็นระฆังทองนะครับชุดที่6ต้นที่1นะครับชุดที่6ต้นที่1เป็นระฆังทองเสียบใหญ่เสียบเยอะ นี่ดู ไปเปลี่ยนขึ้น12นิ้วได้แล้วนะ ชุดที่6ต้นที่1ดูดอกมาแล้วยังไม่บานหรอกเอาไปบานที่ลูกค้าเอาแล้วกันเนี่ย เอาขายไก่ความใหญ่โตไปก่อน ชุดที่6ต้นที่1ชุดที่6ต้นที่2เป็นชมพูตัวใหม่เนี่ย ตัวชมพูผีเสื้อนะครับเสียบเยอะ เนี่ยไม้มันขึ้นกระถาง12นิ้วได้แล้วนะครับไม้ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยครับไม่ต้องใส่8ใส่12เลย แล้วไม้จะใหญ่เร็วเพราะว่าไม้มันสมบูรณ์เต็มที่แล้วครับเนี่ยชุดที่8ชุดที่6ต้นที่2นะครับเนี่ย ก็ไปเร็วๆหน่อย <laughs> ชุดที่6ต้นที่3นะครับเป็นแสงจันทร์ ไหนดอกมันโรยแล้วก็เอาออก บางทีไม้มันแบบ ไม่มีเวลาลงขายนี่ชุดที่6ต้นที่3นะครับโอ้กิ่งก้านดีทรงดีนี่ยกก่อน นี่ เอาให้เห็นเลยนี่เป็นไงโขดใหญ่มากเสียบ3นะครับชุดที่6ต้นที่3นะครับเป็นแสงจันทร์ สวยๆทั้งนั้นน่ะแล้วแต่ลูกค้าชอบเลย ชุดที่7ต้นที่1นะครับอันนี้เป็นใยไหม อันนี้มี2สีในต้นเดียวนะครับฝั่งนี้อันนี้จะไม่ใช่นะอันนี้จะไม่ใช่อันนี้จะเป็นใยไหมอันนี้มี2สีในต้นเดียวนะครับโขด ดูเสียบ2 4 6เสียบ6ใหญ่โตชุดที่7นะครับ คุ้มอ่ะใครได้ไปคุ้มอ่ะไม้3ต้น500เนี่ย ไปขึ้นกระถาง12นิ้วก็เป็นอีกราคานึงเลย มันเต็มแล้วครับชุดที่7ต้นที่1นะครับเนี่ย เป็น2สีในต้นเดียวนะครับอันนี้เป็นสีหนึ่งอันนี้เป็นใยไหมนะครับต้นที่1ชุดที่7ต้นที่2อันนี้เป็นชมพู โขดใหญ่ๆทรงสวยๆนี่ดูโขด ดู เต็มไม้มันมีเอียงมีอะไรมั่งเพราะรากมันดัน รากมันหากินไปเรื่อยอะสุดกระถางมันก็ดันเนี่ย ทรงสวยชุดที่7นะครับ ต้นที่2ชุดที่7ต้นที่3เสียบเยอะ2 4 5 6เป็นแสงทองนะครับชุดที่7ต้นที่3โอ้ นี่โขดยังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่พุ่มนี่โอ้โหพุ่มกินขาดดู โอ้โหพุ่มนี่ใหญ่ใหญ่ล้นกระถางอ่ะแต่โขดนี่ยังไม่มาเท่าไหร่ ก็คืออันนี้นี่ไม้ต้นนี้นี่คือ จะเป็นไม้ที่แบบ กิ่งก้านยาว ยาวย้วยต้องตัดทดเพราะว่าไม้มันหากินขึ้นต้น ขึ้นต้นขึ้นพุ่มไม่ค่อยลงโขดแต่ละต้นก็จะมีการหากินไม่เหมือนกัน แสงทองนะครับ ที่7 เป็นชุดที่8 triple ตัวนี้สวย เป็นไม้เอี้ยวเอียงด้วยนะ เก็บก่อน เอาไปก็วันนี้ก็ลูกค้าก็เลือกให้เลือกมันจะมีเยอะหน่อยครับก็เลือก ชุดที่8ต้นที่1นะครับ เป็น triple อันนี้ก็จะมีเอี้ยวเอียง อันนี้เป็นมีลีลานิดๆเนี่ยครับน้องชายแพ็คของอยู่ก็เริ่มแล้วครับอันไหนที่มันพอแห้งหน่อยจะไม่ได้แห้งผากนะครับก็คือพอมันชื้นๆหน่อยก็แพ็คแล้วจะได้ไปถึงลูกค้าเร็วๆแล้วก็ไปลงปลูกเลยไม้จะไม่ drop มาก ไปถึงก็ลงปลูกตัดแต่งรากที่ไม่ลงดินนะครับออก แล้วก็รดน้ำแล้วก็ ออกแดดได้เลยนะครับเพราะว่าไม้มันสมบูรณ์เต็มที่ไป นะครับไม่ใช่ว่าไม่รดน้ำนะครับไปถึงก็ลงปลูกจะโรยปุ๋ยจะอะไรก็แล้วแต่ลงปลูกเท่าเดิมเท่ารอยมันเนี่ยอย่างเดี๋ยวลูกค้าก็จะได้เห็นว่ารอยมันอยู่ตรงไหนนะครับก็นะลงปลูกเท่าเดิมจะแต่งทรงนิดหน่อย แล้วก็รากไหนที่ไม่ลงดินก็เอามีดคัตเตอร์คมๆมีดคมๆไว้ก่อนนะครับตัดออกแล้วก็เอาน้ำประปาล้างแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มออกแดด triple นะครับ ชุดที่8ต้นที่1ไหมอันนี้ ไม่ธรรมดานะเนี่ยแต่มันไม่เอี้ยวสุดไงก็เลยขายเป็นแบบนี้ไป ชุดที่8ต้นที่1นะครับ ชุดที่8ต้นที่2เสียบ3เหมือนกัน มีสีของตอด้วย มีสีของตอด้วยอันนี้เป็นสีชมพู ชมพูเข้มเข้มโอ้โหอันนี้สวย เนี่ยครับ กิ่งก้านใหญ่ ชุดที่8ต้นที่2นะครับ แม่เยอะดีจริงๆดอกมาเต็มหัวแล้วนี่ดูโคตรใหญ่ โคตรใหญ่พุ่มเยอะนะครับให้เยอะ ให้เยอะราคาพิเศษราคานี้เนี่ยไม้ไซส์12นิ้วชัดๆนี่ต้นที่3เป็นแสงจันทร์นี่คือ กิ่งก้านทรงโขดโอ้โห ไม่ธรรมดา ครับในราคานี้ไปเลยครับ ไม่ต้องเลือกไม่ต้องคิดมากเลยชวนชมดอกไหนก็สวย ดูโขดแต่ละต้นเนี่ยตั้งแต่เริ่มขายมาคลิปเนี่ยตั้งแต่อันแรกจนถึงคลิปอันเนี้ยไม่มีต้นไหนที่โขดเหมือนกันเลยเห็นไหมนี่คือเสน่ห์ของชวนชมนะครับรากธรรมชาติด้วยนะมันจะ ไม่มีโขดอันไหนเหมือนกันเลยเห็นไหมเนี่ยแต่ละต้นก็จะมีถึงผมถึงต้องหมุนทุกต้นนะเพราะว่า มันไม่เหมือนกันเลยเนี่ยครับ เสียบ5โขดกิ่งก้านดีทรงดีสวย ชุดที่8ชุดที่8ต้นที่3อ่ะไป นี่ชุดที่9เดี๋ยวรอแป๊บเอาชุดที่8 ชุดที่9อันนี้เป็นทรงลีลานะแต่ก็มันไม่เอี้ยวเอียงเท่าไหร่ไม่เต็มกราฟก็เลยขายเป็นตอธรรมดา เนี่ยใครหาตอลีลานะครับก็ดูตามนี้ก็ได้ครับดูตามเนี่ยที่ผมขาย3ต้น500เนี่ยมันก็มีนะ แต่ว่าคือผมยังไม่เปิดมากอย่างเงี้ยก็เนี่ยถ้าเปิดมาข้างล่างอาจจะเป็นเกลียวลงไปก็ได้ครับเนี่ย ก็เป็นทรงลีลาเห็นไหมเนี่ย แต่ว่ามันคือมันบิดมันเบี้ยวที่เราเห็นคือมันบิดมันเบี้ยวไม่เต็มที่ผมก็ขายเป็นธรรมดาแต่อันเนี้ยก็ใช่แหละ ชุดที่9นะชุดที่9เนี่ย นี่ก็ใช่แหละอันนี้เป็น อะไรเนี่ย วันนี้ไม่เคยเห็นนะอันนี้เป็น อ๋อ อันนี้เป็นพระรถเมรีครับแหม มันไม่ค่อยมานานแล้วผมก็เลย ดอกไม่ค่อยมาก็เลยจำไม่ได้พระรถเมรีครับ สวยๆเลยพระรถเมรีนะครับ โทรศัพท์เข้ามา ครับเดี๋ยวนะครับผมปฏิเสธก่อนเพราะว่าผมทำงานอยู่ ครับชุดที่9ชุดที่9นะครับ ชุดที่9ต้นที่2เป็นแสงทองนะครับเป็นแสงทองดอกเพิ่งมา เป็นแสงทองนะครับท่านใดชอบก็ทักทายมา กิ่งก้านดีทรงดีเสียบ5นะ พุ่มเยอะโขดใหญ่ครับชุดที่9ต้นที่2นะครับ ชุดที่9ต้นที่3โอ้โหเป็นม่วงดำมีอยู่ต้นเดียวแล้วครับนี่ดูอันนี้ก็เป็นตอลีลา รากออกสีทองด้วยนี่ครับชุดที่9ต้นที่3นะครับโอ้โห เป็นม่วงดำ ม่วงดำนะครับเป็นม่วงดำ ม่วงดำท่านใดชอบก็ทักทายมา หมดแล้ว ก็สำหรับวันนี้มีเท่านี้เป็น2คลิปนะตะกี้โทรศัพท์มันตัดไปรอบนึง นะครับเป็นไซส์11นิ้วข้างหน้า นะครับก็ลงไปตามนั้นเลยแล้วก็มีไซส์3ต้น500นะครับก็มี9ชุดก็ท่านใดสนใจก็ทักทายมาก็เลือกตามสะดวกเลือกตามสบายเลือกตามชอบเลยครับก็คลิปมันจะถูกตัดเป็น2ตอนนะครับก็ ไม่เห็นหน้ากันแล้ว ก็ลองเลือกรื้อดูกันลองชอบต้นไหนก็ทักทายมาครับขวดใหญ่ๆต้นใหญ่ๆครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้เดี๋ยว ก็จะไปจัดการเรื่องแพ็คต้นไม้ส่งต่อ นะครับก็ท่านใดสนใจต้นไหนต้นไหนก็ทักทายมาปุ๋ยยาน้ำมันหอมน้ำมันเหลือง น้ำมันสารพัดประโยชน์มีนะครับ แล้วก็ดูแลกันห่วงใยกันละกันนะครับมีอะไรก็พูดจากันพึ่งพากันแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันละกันนะครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะครับก็ตอนนี้ก็ สถานการณ์บ้านเมืองก็ไม่ปกติก็ ฝากก็ save ตัวเองเยอะๆครับไปไหนมาไหนก็หลีกเลี่ยงที่ชุมชนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ทำอะไรอยู่บ้านก็ ซื้อ เลี้ยงชวนชม <laughs> มันมีความสวยงามเนี่ยดู เห็นไหม มันมีความสวยงามที่ มีเสน่ห์ ก็ว่างๆ สั่งชวนชมไปเลี้ยงก็ไม่แพงต้นใหญ่ๆสวยๆไปเลี้ยงอะ ก็มีความสุขตามประสานะครับอยู่บ้านสบายใจครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ